ก็คือเดี๋ยวแก๊งเราอ่ะตอนนี้มันไม่มีคนเล่นด้วย ทีเนี้ยแก๊งเราก็เลยตอนแรกคิดว่าจะยุบทีนี้ก็ไม่ได้ยุบ ทีนี้ก็เลยมาคุยกันว่าเดี๋ยวอ่ะจะค้างสล็อตทิ้งไว้ให้คนอยู่ในสล็อตถามว่ามีใครเล่นที่นี่ต่อบ้างเนี่ยถ้าเล่นที่นี่ต่อเดินไปหลังรถนี่มอไซค์ไปหลังรถมอไซค์ให้หน่อยเล่นที่นี่ต่อนะไปยืนตรงไอ้พัดก็ได้ไอ้พัดครับไอ้พัดจะยืนตรงไอ้พัดยืนตรงไอ้พัดใครจะเล่นที่นี่ต่อไปยืนตรงมอไซค์อ่ะเล่นที่นี่ต่อไปยืนตรงมอไซค์โอเคโอเคอ้อนนะ
ไอ้ผิดทางครับ
ไม่พี่ออนไปไหนพี่
ผมเหนื่อย
ก็ผิดทางพี่ยอดผิดทางผิดทาง
ผมเหนื่อย
พี่ออนทางนี้ทางนี้
ไม่เอาพี่คุย
ผิดทางผิดทาง
โอเคก็คือเล่นต่อกันทั้งหมดเลย
ที่เล่นต่อนี่หมายถึงว่ามาเล่นกิจกรรมแก๊งมาเล่นนู่นเล่นนี่ในเมืองนะ ไม่ใช่มาเล่นแค่ airdrop แล้วก็ออกนะ
โอ้
ใช่
อ้าวพัด
มอไซค์กูหนีไปละ
สุพัด
ไม่ถ้าใครไม่ว่างอ่ะไม่เป็นไร
ไม่ฟังอันเนี้ยไม่ได้บังคับพวกมึงเลยนะ
ไม่ได้บังคับ
คือถึงมึงอ่ะเดี๋ยวกูพูดก็ได้คือถึงพวกมึงอ่ะจะไม่ได้ไปเล่นกับกูต่อคือมึงก็ยังอยู่ใน JK นะที่หลักอ่ะอันเนี้ยคืออันนี้มึงไม่ต้องฝืนตัวเองเลย คือมึงรอเล่นอย่างเดียวเลยที่หลัก
ใช่
ขอคนที่สนุกอ่ะเข้าเมืองมาเล่นกิจกรรมมาไล่เล่นงานลาเล่น
ก็คือมึงเล่นมรสุมต่อได้เลย relax ชิวๆได้เลย
เล่นแบบ
ถือว่าเป็นการพักของพวกมึงด้วยก็คือช่วงนี้ที่หลักมันไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะก็คือได้เรื่อยๆเลยอยู่ได้ต่อยาวๆเลยอ่ะต่อไปอ้อน
ต่อไปคือเรื่องไหน
น้องๆปักใจที่จะอยู่มรสุมกันต่อก็คือจะเล่นที่นี่
ไม่เดี๋ยวขอเบรกก่อนกูเห็นในวอลเนี่ยไอ้มาโคกับไอ้นมสดอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงวอไอ้เหี้ยใครชื่อสุเอาที่ผมไปตั้งนี่
โอ้โหสุพัดเดโม
มาโคนมสด
มันแคสครับผมรอมัน
มานมสดเองคุยกับมาโคด้วยว่าเองจะเล่นที่นี่ต่อใช่ไหมเล่นอยู่มรสุมกันต่อใช่ไหม
ใช่พี่
ก็คือไม่ได้ไปไหนก็คืออยู่ปกติถูกไหม
ครับ
โอเคไม่ต้องถามละก็คือน้องก็เล่นกันต่ออ่ะต่อไปอ้อนขึ้นเรื่องเลยไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลย
พูดเลยนะงั้นพูดเลยนะ
เออ
ก็คือทีเนี้ยมันจะมีคนต้องออกอยู่ประมาณกี่คนอ้อน
30
เฮ้ยเยอะไว้
10
10หน่อย
11
เอางี้เกินอย่างนี้ดีกว่า
ก็หมดวอลแล้วเนี่ยเลยนะ
เกินหน่อย
ลุงจะทำแก๊งแกจะทำแก๊งของ
เป็นเรื่อง
เฮ้ยพี่เนิร์ดเฮ้ย
ลุงเขาจะทำแก๊งของเขาเองทีเนี้ยเขาอ่ะให้อ้อนอ่ะ เลือกคน10คน ก็จะการประเมินจากไอออนเลยว่าไอออนจะเอาใครไปบ้างก็ให้ออนเลือกเอา
เกินได้มันเกินได้
10บวกบวก
เกินได้ ไม่ใช่แค่10แต่มัน10บวกได้
เออถ้าเกินบอกลุงมาอยู่มรสุมดีกว่า
เออจริง
ไม่แกไม่เอา
เหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิม
ใช่
เอ้ยไอ้นี่แซะอะไรนั่น
เอ้ยเอาพี่เนยยังไงเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ก็คือถ้าเอาลุงมาอยู่มรสุมคือคนมันก็จะไม่กล้าตีไงเข้าใจปะอย่างเช่นถ้าเป็นเริ่มทำแก๊งใหม่อย่างเงี้ย ก็จะได้ก็คนมันอาจจะตีด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไงก็ไม่รู้อนาคตไงถูกปะล่ะเพื่อน
มีไลออนมีสุพัฒน์
อ่ะถูกไหม ต่อให้เป็นชื่อใหม่สุดท้าย ต่อให้คนมันรู้ว่าเป็นเราแต่สุดท้ายเราก็อยู่กับไม่ครบสุดท้ายคนเราก็ไม่รู้อีกว่าคนมันจะกล้าตีกับเราไหมจริงปะล่ะ
ครับผม
พี่เนิร์ดตัวทิ้งลุง
นั่นแหละ ก็เลยจะให้ออนอ่ะ เลือกคน
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ สุวัสด์พี่เนิร์ดทิ้งลุงไหม
พี่โนทิ้งลุงพี่เนิร์ดตัวทิ้งเลย
ก็เลยให้ออนอะเลือกคน
ลุงไม่ได้อยู่มรสุมนะ
แต่ยัง
ให้ออนเลือกคนทั้งหมดประมาณ
ไม่ยังไม่ได้บอกว่าอยู่สนามกอล์ฟให้มาโคไอ้นมสดรู้เลยนะ
10 10หน่อย
มาได้ไง
ได้ไง
พี่แบงค์บอกมา
ไม่ได้ไงเอ้ยพี่แบงค์ฟังตอนไหนอ่ะ
บอกนานแล้ว
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
ไม่พี่แบงค์บอกนานแล้ว
ไม่บอกตอนไหนพี่แบงค์บอกยังไม่พูดเลย
โอ้ยพี่โคแคสอีกแล้วคอไม่อย่างไก่
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่า
ไม่อยากเก่ง
ถ้าพวกมึงจะถ้าสมมติว่าออนเลือกแล้วอ่ะ ถ้ามึงมีใครอยากไปมึงพูดได้นะ
ใครไม่อยากไป
ไม่ถามตรงนี้ก่อนเลยใครอยากไป
อ่ะใครอยากไปเล่นบ้างอ่ะ
ใครอยากไปเดินไปอยู่หลังรถไอ้ที่
อ่ะมายืนตรงกูก็ได้มายืนตรงกูก็ได้มา
มายืนตรงไอ้เธอก็ได้ใครอยากไป
เอาใครอยากไปเล่นกับลุง
อ่ะพัดมาพัดมา
ผม
พัดมาหนึ่ง
เอาไปวิ่ง
เดินมา
แต่ว่าผม
โอ้พี่เนิร์ดพี่ไม่ไปหรอกพี่ไม่ต้องพูดหรอก
ผมรอดูก่อน
อ่ะเนิร์ดรอดูก็โอเคอ่ะไปอยู่แก๊งซุยไป
ไปเลยไปไปไปซุยซุย
ซุยเต็มนะ อาจจะอยู่คาเดมี่แล้วก็โดนแทน
มีพัดมีใครอีก
มีตาอ่อนไม่รู้อ่ะ
มีพัดมีใครอีก
โอ้ยเอ็ด
อ่ะออนมาออน
อันนี้ที่ยืนตรงนี้คือไม่อยากไปเล่นกับลุงใช่ไหม
ก็คือที่ตรงนี้คือไม่อยากไปเริ่มต้นแก๊งใหม่ถูกไหมอยากอยู่มรสุมถูกไหม ก็คือพวกเองก็แต่ก็คือข้อดีของพวกเองก็คือได้ relax ด้วยถูกไหม แต่ว่าได้พักผ่อนด้วย
เอา
ไม่สรุปจะเลือกหรือจะ ยืนหรือจะ
สรุปคือจะให้ผมเลือกกันเองให้ผมเลือก
ถามฟังไม่ถามคนอยากไปเล่นจริงๆ
ถามคนอยากไปเล่นไงก็ให้พูดไง
ขอแบบ
แต่ผมคิดว่าก็น่าจะอยากไปกันหมดเลยแต่แบบมันก็ไม่อยาก
ไม่ก็ลองไปเลยเดินไปเลยไม่ต้อง
เดินมาตรงพัดพัดยืนนิ่งพัดยืนนิ่งอ่ะ
อยากเล่นมึงเดินมาเลย
พัดยืนนิ่งพัดยืนนิ่งอ่ะใครอ่ะไอ้กั้วไอ้พัดอ่ะสองคน
ปาร์กอ่ะพี่ปาร์กอ่ะ
อ่ะมีใครอยากมาเล่นไหม
โอ้ยปาร์ค
ไม่หรอกปาร์คแก
ผมรอน่าจะรอเล่นที่หลังเลย
ถูกต้อง
เพราะว่าผมก็น่าจะ
ก็ไม่เนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็รอเล่นที่หลังก็ได้
ใช่ไปเล่นที่นี่บ่อยๆมึงไม่อยากไปเหรอ
ไอ้กั้วไปยิงไอ้พัดดิ
ไอ้พัดมันไปไหนน่ะ
ไอ้น้องมาไอ้น้องมา
ก็ให้
ไอ้ยืนข้างหน้า
ไอ้ปาร์คก็รอเล่นที่หลังก็คือไปรันเทล่ารอรันเทล่า
ไม่ใช่พี่ผมก็อันนี้ไงต้อง
ขับเทสลาสีน้ำเงินรอก่อนเดี๋ยวต้องขับเทสลารอ
อ่ะอ้อน งั้นถ้าอย่างงี้คือที่เหลือก็คือที่ไม่เดินออกมาคืออยากเล่นอยู่มรสุมถูกไหม
ครับ
ใช่
ผมยังไงก็ได้รอ
ไอ้นมไอ้นม
ไม่แต่พวกมึงโดนกระทืบคือพวกที่มันออกไปจะมาช่วยมึงไม่ได้นะเว้ยมึงอย่าลืมข้อนี้นะเว้ยเพราะว่ามันไปอยู่แก๊งอื่น
ใช่
สุดท้ายจะต้องโดนพลิกไป10 คนอะคิดดีๆนะอยู่ตรงนี้
สุดท้ายพอ
มึงอาจจะจมก็ได้นะบางทีอะ
4-5 คนมึงเจอกัน25 คนนะกูบอกก่อน
สุดท้ายการคุมแก๊งเนี่ย
โดนแน่
การคุมแก๊งมันจะไม่ได้อยู่ที่พวกกูนะมันจะเป็นการที่ถ้าพวกมึงที่อยู่ในสล็อตแล้วมึงเล่นแบบเล่นกันอยู่อ่ะ แล้วมึงต้องเป็นคนหาคนเข้ามาเข้าสล็อตนะ พอเข้าใจไหมถ้าสมมติว่าพวกกูได้ไปทำแก๊งใหม่กับลุงแล้วอ่ะหรือว่าอ้อนไปทำแก๊งใหม่กับลุงแล้วอ่ะ
ก็เลยมาเหรออ๋อติดเรียน
เอาอะไรเพิ่งมาอะไรครับ
อันนี้ลุงจะเลือกหรือพี่ออนเลือก
ให้ออนเลือก
เลือกเลย
เรียกอะไรพี่เรียกอะไรเรียกอะไร
ออนเลือกทั้งหมดตอนเนี้ยเอา10 คนก่อนเบสหลัก
ไม่กูรู้แล้วพวกมึงอ่ะ แยกย้ายกันเลยที่มรสุมอ่ะเพราะว่าเราจะคาสล็อตไว้ใครวะใครจะเราจะคาใครไว้นะ
แค่พวกไม่อยู่
แค่คนถือรถอะ
โชค
ใช่เราจะ
หมูโชคหมูโชค
ใช่จะทิ้งรถไว้เฉยแล้วใครอยากยังอยากเล่นอยู่อ่ะพวกมึงก็กระจายไปแต่ เนี่ยกูก็ถึงถามเนี่ยว่าใครอยากเล่นต่ออยู่
ไม่มึงไม่ต้องฟังคำเพื่อนเลยกูอยากรู้ว่ามึงอยากไปจริงๆไหมไม่ใช่แบบว่ากูเดินกันไปแล้วมึงก็จะเดินตามมา
เฮียอะไร
เอาถามเดี๋ยวถามเรียงตัวเลยมา
ก็ไอ้พัดกูโดนด่าฟรี
เรียงคนเลยอ่ะไอ้ดัชไปไหม
ผมอ่ะพี่ผมยังไงก็ได้ถ้าไป
ไม่ยังไงอ่ะไปไม่ไป
ไปก็ได้พี่
อ่ะไปยืนหน้ารถเลยหน้ารถแดง
นี่ไปไหนเนี่ยพี่
ไอ้เนวไปไหม
ก็ต้องไปอยู่แล้วอยู่ก็
อ่ะงั้นก็มายืนไก่กล้วยเนี่ยก็มายืนไก่กล้วย
เดินไปดิเดินไป
ก็ต้องไปทุกคนอยู่แล้วนะผมว่า
กล้วยมายืนตรงนี้กล้วย
ไม่ถูกไม่ถูก
มี3แล้ว
ไอคนที่อยู่คือคนที่ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ไม่ต่อให้มึงอยู่มึงก็สามารถอยากมาเล่นแก๊งอื่นได้ที่ไม่ใช่แก๊งลุงอ่ะถ้ามึงไม่อยากไปแก๊งลุงมึงก็แค่ไม่ต้องไปยืนตรงนั้น
ใช่
ใช่พี่แบงค์ไปแก๊งเมียไอ้ข้าวไปแก๊งเมียอ่ะได้
เอาเข้าไปไหม
มึงเรียกกันเองได้เลยมึงจะไปแก๊งไหน
ไปได้พี่ไป
ถ้ามึงเล่นที่นี่อยู่อ่ะ
ไม่เอาไปได้อยากไปไหม
ไปพี่ไป
เอาไปยืนกันยืนเอาแบงค์ไปไหม
ทำไมมันต้องมาจี้ทีละคนวะอันนี้มันความสมัครใจของพวกมึง
ใช่
ก็มันไม่พูดกันอ่ะมันรอคนเดินไปพร้อมกันอ่ะ
ไม่อาจจะรอหรือเปล่าถูก
เลือก รอให้เลือก
ไม่ต้องรอให้เลือกใครอยากมาเล่นกูก็พร้อมรับหมดนั่นแหละถ้ามึงอยากเล่นอ่ะ
แล้วมันมากันหมดเลยทำไง
ไหนอะหมดไหนอะ
หมดไอ้ปาร์คไม่ไป
ไอ้นม
นี่ไอ้ปาร์คก็ไม่มาเนี่ย
รอร้านที่หลังครับ
นั่นแหละ
แยกไว้หน่อย
ไอ้เหี้ยเข้าทางไอ้นมเลยว่ะแบบนี้
ไอ้มอสจะไปทหาร
นะเข้าทางแล้ว
พี่มอสนี่บังคับโดนบังคับ
เออ อยากใช้
อันนี้คือไปไหนอ่ะ
หรือมันอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่
ไอ้แก๊งลุงอันนั้นน่ะหมดรถอ่ะ
กูขอจบ
มันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
งั้นไอ้มอสก็ฆ่าสล็อตมอสสุ่มไหม
ได้ไม่ได้
อ่ะ
คนเราวะเนี่ย
พี่โคนี่แคสไปแล้ว
เฮ้ยน้ำไม่ไหนเด็กกี่คนละ
ข้างนอกอ่ะ
นะมา
ไม่รู้เราเข้ามานี่แหละ
1 2 4 5
แล้วพี่อาเธอร์อ่ะถามพี่อาเธอร์ได้ไปไหม
เจอไป UF อย่าเลย
โอ้ยเหี้ยเป็นงี้อีกแล้ว
ถ้านับไป
กูว่ากูได้ไปกินข้าวมัน
ตรงนี้นับไปเรื่อยๆเป็น12
อยู่ไปกูก็โดนไอ้เหี้ย
อันนั้นนับไปเรื่อยๆเป็น12อ่ะ
ไม่ต้องนับเอาแค่10นั่นแหละ
อ่ะมีเวทมีแฟรงค์อีกอ่ะที่จะมาเล่นกับลุงอ่ะ
ไอ้บามเท่าไหร่ละ
กระทืบกูอย่าด่าแรง
ก็นับไปอีก4 คนอ่ะ บาร์เวทแฟรงค์พี่
ก็ถ้าเน็ตไปด้วยใช่ไหม
มันก็เหมือนแบบว่า
ไม่ไป
มรสุม
คิดอยู่นี่คิดอยู่จะไปแก๊งซุยรู้เรื่องรู้เรื่อง
ก็ไปอยู่แก๊งลุงแทน
กันจะไปจับปืนแก๊งซุยกูรู้เรื่องนะ
แล้วไอ้มาโกอ่ะ
ครับ แคส
แคสไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ฟังเลย
มันกันแบบเป็นนมไปแหละไอ้มาโค
อ่ะก็คือที่ไปก็มี2 4 6 8 10 11ไปหาไปกับลุงทั้งหมดประมาณ14 คน
ไปไหน
อะไรเอากูอีกแล้ว กูก็อยู่กับลุงไงครับ
อ๋อโอเค เนาะ
ใช่
โอ้ยไอ้เหี้ยมีแต่คนแปะไอ้เหี้ยกูไปกินข้าวก็จบแล้วมึงก็คุยกันเองที่หลังไงไอ้เหี้ยไอ้กลัวรัวมาหากูไหม
พี่ถามเลยเนี่ยมานะ
มันต่อไปให้นมหน่อยเจ๊บเลยเอ็นใช่มาโค
แต่จะไม่เหมือน
เหมือนคัดคนที่แบบรันไปให้ลุง
โอ้ไปเล่นกับลุงไหม
ใช่ไหมพี่
จะไปเล่นกับลุงไหม
กับลุงเหรอ
ใช่ก็คือลุงจะทำแก๊งใหม่แต่มรสุมก็ขาดตลอดทิ้งไว้
เอาความสมัครใจไม่ได้บังคับ
เป็นแต่วันนั้นพี่เซิร์คเขาบอกให้ผมไปเล่นกับลุง
โอเคงั้นมา
เล่นที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่นี่ ลุงจะสร้างแก๊งใหม่ที่นี่มา
ผมเล่นไม่ได้เลยพี่ต้องหลังไว้เนี่ย
กูไปอยู่ไงนม
ผมแค้นไม่หยุดเลยเนี่ย
กูบอกแล้วรอถามเลยนะ
โอเค งั้นเอาความเสร็จค่อยมาก็ได้มาพอ หรือว่าจะเข้ามาก่อนไหมเพราะสุดท้ายก็เปลี่ยนอยู่ดี
ผมเปลี่ยนสิ้นเดือนอ่ะ
อันนี้คือมึงยังไม่รู้หรอว่ามันฝืนใจอ่ะที่มันก็จะไปพูดให้มันไป
ไอ้ตัวแก๊งซุยมันพูดอะไรวะไอ้แก๊งซุย
ไม่ดูทรง
แก๊งซุยนี่เข้ามานี่เว้ย
มันบอกรอร้านหลักรอร้านหลักใช่ไหมมาโค
แล้วผมก็เล่นได้หมดแต่ตอนนี้ผมหมดไฟเพราะผมเล่นไม่ได้
โอเคงั้นไปยิงกันมาไปยิงมาสุ่มกันเลย อ่ะเนี่ย คือตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนวะ2 4 6 6 8 10 11 11แฟง12เวท13ชิโร่14อ่ะที่จะไปอยู่กับลุงมี14คน อ่ะมี14คนลุงบวกลุงเป็น15คน งั้นแสดงว่าลุงต้องไปหาคนเข้าแก๊งเพิ่มอีก10คนใช่ไหมอ้อน
Yes yes
โอเคถูกต้อง โอเคประมาณนี้
ไป
ไปงั้นไปสภา
เอาแก๊ง
ไปหน้าที่การเป็นประชาชน
500,000นะใครออกเนี่ย
มึงไงไอ้พัน
โอ้ไม่มีตังค์อ่ะพี่ยาเหอะผมไม่มีตังค์
เอาเงินแก๊งจ่ายดิ
ไอ้บ้ารถกู
กูเหี้ยรถกู
แล้วพี่วินอ่ะพี่วินเล่นไหนอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้อ้าว
พี่วินน่าต้องถือรถมา
ขับดีกว่า
ไม่ได้พี่
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยเนี่ย
คนจะมาสุมนะ ถ้าสมมติว่าไอ้คนที่ยังเล่นมรสุมอยู่อ่ะถ้ามึงเข้ามาเล่นปุ๊บแล้วมึงมีเรื่องอ่ะ สุดท้ายอ่ะพวกกูจะช่วยพวกมึงไม่ได้นะ ทำอะไรระวังกันด้วยนะเพราะว่าสุดท้ายมันจะเป็นการที่แบบว่ามึงไปหาคนใหม่แบบเพิ่งมาเล่นตอรี่หรือว่ามึงต้องเล่นคนน้อยนะ
แต่กูลืมบอกว่า มึงมาเล่นกับลุงแบบมึงต้องไอ้นี่นะเว้ยเต็มที่นะเว้ย มันจะไม่ชิลเหมือนไอ้นี่นะที่เราทำกันเองนะ
เพราะลุงเขาจริงจังนะ
มาเล่นกิจกรรมทุกอย่าง
หาเมียในเมืองไปสักคนอ่ะ เดี๋ยวพวกมึงก็มีไฟเข้าเมืองกันเองแหละ
ไอ้พัดอะครับผัว
หาเมียในเมืองอ่ะ
พี่ตัวฮาเลย
เดี๋ยวพวกมึงก็มีไฟเข้าเมืองเว้ย
ได้เข้าเมือง
ก็สลับไม่เป็นไรไปแก๊งซุยอะเพื่อนเข้าใจ
ซุยเหอะเออพี่ไปแก๊งซุย
เต็มแก๊งซุยเต็มอยู่อะคาเดมี่
ไม่ซุยก็ดีจีอะ
ดีจีก็เต็มนะขอ
ถ้าเขาที่หลายอะ
แล้วระหว่างนี้เรายังไงเนี่ย
ประชาชนไง
เล่นร้านประชาชนเออที่แต่มันเล่นได้แค่สองคนป่วย
ไปก็เล่นท่อดี
มันติดกูดาว
เลย ไม่รู้ตอนนี้กูดาว2 วันมั้ง
แล้วถ้าจ่ายเงินอ่ะ
ไม่แต่ยังแบบเดี๋ยวกูดาว2 วันแล้วไม่เหรอ
ไม่ให้จ่ายเงินด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ปาร์คอันนี้คือหัวแกงมันนะปาร์ค ลองแกงเป็นที่โชค
โอเคครับ
แต่อันนี้พี่โพดเอ้ย
แต่อันนี้ไอ้กอไก่
กระดอกระดอ
เออมึงกับตัวกระดอเลย
กระดอกระดอ
เอาไม่จ่ายแล้ววะเจ๊
เกเรเกเร
โอ้ยงานนี้ใครเหนื่อย
จริงๆแล้วที่ปั๊มมันยืนอยู่เพราะว่ามันจะเอาเด็กในนี่มาเข้าอะเด็ก
เล่นใช่ไหม
ถ้ามีจริงนะแบบ
ไม่แล้วก็
เออว่ะ
มีประมูลมีอะไรด้วย
เอาเด็กเข้ามาสล็อต
ผมดึงมาได้ผมดึงมาได้แต่ว่ามันไม่มีอาวุธกันเลย
อ้อน
ไปแล้วสวัสดิการ
แล้ว
จริง
เพราะว่าจะไปเล่นกับลุงด้วยน้องกับมาโค
อันนี้ฝืนใจมาอันนี้มีคนไปบอกมาอาเธอร์ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่อันนี้ไม่สนใจอันนี้น้องเดินมาบอกเอง
สวัสดีครับ
บอกไป
เอามาเดี๋ยวมาคุยกันก่อนดิ
ไอ้เหี้ยนมเนี่ยนะ
แล้วคุยกันลงมันยังไง
สล็อตไว้กี่คนเนี่ยแบบ
มันยังไงเนี่ย
ติดเราเพื่อ
จะให้ปาเป็นหัวแกง
เอาแบบนั้นเลยครับ
ทำอะไรครับ
เพราะว่ากูพูดตรงๆนะกูไม่เห็นมึงเลย ไอ้เหี้ยนมเนี่ยหนักสุด ตามยากนะธุระเยอะครบคอนเซ็ปต์
ตรงนี้
คอนเซ็ปต์แบบพวกไม่พร้อมเล่น FiveM อ่ะ
พิมพ์อะไรไปกูไม่เคยเห็นชื่อนมสดอ่าน คนที่ตามน่าจะเป็นมาโคทักไก
ไม่ถ้ามึงไม่ได้ตามมาเล่นด้วยเนี่ยกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วก็ลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกมึงด้วยนะอันนี้สาระ
แต่สุดท้ายก็อยู่
อยู่ที่ความสมัครใจของคนเลย
เออเพราะว่ายังไงสุดท้ายมึงก็อยู่ JK เหมือนเดิมนะอันนี้กูบอกก่อน
แต่ก็มั่นใจที่จะเล่นถูกไหม
ไม่มึงนึกดีๆมึงไปคิดดีๆก่อนไหม
ไอ้ผมมาเล่นผมมาเล่นอยู่แล้วพี่แต่ว่าผมอันนี้รอลองคอมไงตอนนี้มันเล่นไม่ได้
ไอ้นมสดรออะไร
รอเธอ ไม่ใช่ เล่นรับโอ้ผมเล่นนั่นแหละ
โอเค ก็น้องมันตัดสินใจที่จะเล่นออน
อะไรนะ
เปลี่ยนหัวแก๊งให้ผมหน่อยดิ
คนไหนเป็น
สรุปเล่นเหรอ
ใช่
สรุปมึงพร้อมใช่ไหมเนี่ยมึงพร้อมแน่นะ
ผม
คือเพราะต่อจากเนี่ยคนคุมมาคือลุงแล้วนะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นแก๊ง
จะเข้าทุกวันนะ
เปลี่ยนให้หน่อยครับเปลี่ยน
เป็นป้า
นึกภาพไอ้นมสดไปปั้นเด็กใหม่มาดิ
ป้าโอเค
โอ้โห
ชื่อป้าขอดู
มันจะเป็นยังไงวะ
โอเคน้องมันตัดสินใจที่จะเล่น ก็
นิวจะไป Academy ไหม
ขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งแทน
พี่อยากเห็นผมลำบาก
เอาพวกเราออก
มึงไปเอาใบอะไรมาฆ่าไว้นิว
น้องๆแล้วป้าก็เอาน้องๆเด็กเล็กอีก30ชีวิตเข้ามาแทน
ไม่แล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนชื่อแก๊งเป็นเล็กแล้ว
แต่ถ้ามีเรื่องอีกก็
เข้ามาต่อยอ่ะดูทรงอ่ะได้เข้ามา
พี่เนิร์ดไม่ต้องมาก็ได้นะพี่ตรงเลยนะที่เขาออกแก๊ง
200,000
ไม่เป็นไรเดินเพื่อนไม่เป็นไร
200,000
แก๊งสู้อยู่ทางขวาเพื่อน
แม่เลยพี่200,000พี่200,000
เอาใบไม้
200,000พี่
เด็ดข้างตรงข้าง
พี่ปื้นไงพี่ปื้นอยู่พี่ปะ
อะไรนะ
ไอ้
200,000 200,000เขาบอก200,000
ค่าอะไร
ให้จ่ายให้มา
ค่า
ถ้าเปลี่ยนหัวแก๊ง
ค่าเปลี่ยนอะไรครับ เลข289
อ่อน
ไม่เงินแก๊งไงที่มึงชนะมา
แก๊งซุยอยู่ขวาแต่เดินนิดเดียวถึงละ
เดี๋ยวจะต้อง
อยู่ให้อยู่ไกลหน่อยรีบเดินนะ
จะต้องมายืนยันให้
ไม่ได้
ครับ
ได้เลยครับได้เลย
เอาแก๊งหมดกี่คนแล้วเนี่ยไหนยืนเอ้ยยืนจับกลุ่มไปดิ
ต่อแถวเลยนะ
เอาต่อแถวแล้ว
แถวตรงแถวตรง
2 4เอาต่อแถวย้อนอ่อนอ่อน2 4 6
เฮ้ยต่อแถวแบบนี้กันไป
8 10 12 13ตอนนี้ออกแก๊งทั้งหมด13คนครับ
เหมือนมาเข้าแก๊งวันแรก
ออกรอยได้ไหมครับหรือต้องมีเจ้าตัวยืนยัน
ออกรอยได้ครับออกรอยได้
โอเค
หัวหน้าแก๊งยืนยันได้เลย
งั้นใครอีกวะชิโร่แฟรงค์เวทปะ
ใช่
ออกรอยก็เป็น
ออกรอยได้นะ
16คนปะพี่เปิด
ไม่รู้
2 4 6 8 10 12 13 16
6
สภาพเดี๋ยวทำเรื่องเลยครับผมต้องไปแล้ว
ได้เลยมีใครบ้างครับอันนี้ใช่ไหมหมดนี่เลย
ใช่ครับหมดนี่เลยครับ13คนแล้วก็อีก3คนที่ต้องออกรอยครับเป็นเวทแฟรงค์แล้วก็ชิโร่ครับ
ได้ครับของอาเธอร์ต้องออกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณตาเธอครับขอบคุณครับ
เอามันออกคนละเท่าไหร่ครับ
ออกคนละ200,000ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกี่คนเนี่ย
ตังค์พี่อ่ะ
16คนเท่าไหร่วะ
3 ล้าน
สามล้าน
3.2 ล้าน
ใช่
กูเหลือตังค์ติดตัว400,000ด้วยนะ
มี
พี่เปิ้ลเอาตังค์มาพี่เปิ้ลเอาตังค์มา
ไม่เดี๋ยวโอนให้
760พี่
โอนกลับโอนให้GC ดิ
โอเคโอเค
อ่ะมีอาเธอร์หนึ่งคนที่สองอ่ะคนที่สอง
ครับ สุพัฒน์ครับ
สุพัฒน์
เดี๋ยวคิดตังค์ทีเดียวเลยก็ได้ครับ16คน
คนที่สามครับ
เปิดครับ
สี่ครับ
แปลกว่าแปลกว่า
จากกัวครับ เดี๋ยวพี่พูดชื่อ
ต่อไปครับ
เจครับ JC ครับ
ต่อไปครับ
จุงจีครับ
ชาลิซ่า donate มา
เวทครับ
100 บาท ค่าข้าวลีโอเนลแฮด
ลีโอเนลแฮด
ต่อไปครับ
แฟรงค์ครับ
ลีโอเนลแฮด
พี่บอกให้น้องไม่ต้องพูด
ครับต่อไปครับ
ชิโร่ครับ
ต่อไปครับ
ดาครับ
เฮ้ยไอ้มาโคหายไปแล้ว
ไม่ไรเดี๋ยวบอกได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เวทแฟงไอ้นี่ได้เลยชิโร่
อ่ะต่อไปครับ
ต่อมาได้เลยเขาพูดชื่อละเนลครับ
ต่อไปครับ
มาโคครับ
ต่อไปครับ
แบงกี้ครับ
เอสแบงกี้
มึงนี่เป็นเหี้ยอะไรกับชื่อกูวะ
ต่อไปครับ
ข้าวครับ
เหี้ย
ต่อไปครับ
นมสดครับ
เออเป็นใครไปแก๊งซุยป่ะ
ต่อไปครับ
ไลออนครับ
แก๊งซุยป่ะ
พี่แบงค์นะพี่แบงค์นะ
ไปคนเดียวเหรอครับ
หมดแล้วปะหมดแล้วเนาะหมดละครบ16รายชื่อยังครับ
ครบแล้วครบแล้ว
โอเค16คนครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ทีได้ไหมครับ
ผมเลข
ไปตาไลออนออกมาหมดแล้ว
89
เหลือใครอ่ะ
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เปลี่ยนชุดดิรอเฮียอะไรอ่ะ
เหี้ย
เอ็ดเวลาติดเวลาติดเวลาปะ
คิดไปมอบดิไม่งั้นมันก็ไม่หายหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวนะน้องเจอกันเจอกันไปละไปละ
พี่กินให้อร่อยนะพี่กินให้อร่อย
เจอกันเจอกันไปละไปละ
กินให้อร่อยพี่กินให้อร่อย
ยูเอฟเซมิโป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เบอร์ตอง6แล้วก็เลข4ครับส่วนดีจีไปได้เลยครับเรียบร้อยครับสัญญาตรงนี้เรียบร้อยครับ
เอาพันรอได้เลย
ตอง6แล้วก็เบอร์4ด้วยครับ
เจอพี่ไอพี่อ้อนพี่จะไปปะ
อุ้ยแบบนี้เราเก่าไม่ได้แล้วดิเนี่ย
รอเฮียอะไรมันกระทืบเราเลย
แป๊บเก็บรถแป๊บ
ประชาชนตีกับแก๊งได้ไหม
ตีได้
เจอพี่หาไป
นะ